สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction รายการ Little Big World with Pond Phuwin EP 7 จ้า
จ้า
เดินถ่ายรูปฟิล์มในวันชิวๆที่ตลาดน้อย
ย่านตลาดน้อยเลย
อันนี้ก็ไปเที่ยวกรุงเทพ
อยู่ในเมืองกรุง
อยู่ในเมืองบ้างนะครับผม
เมืองเก่า
ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้าและมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยจ้า นี่
หนึ่งเดียว
ในปาล์ม
แลนด์มาร์คมากตรงนี้
จริง
เคยเห็นแต่ไม่เคยไปใช่ไหม
ใช่
ตรงข้างไอคอน โอ้โห
สวัสดีครับ
안녕하세요
อันแน่
คนละภาษาคนละภาษาไม่ใช่นะ
โอเคขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Little Big World with Pond Phuwin ครับ
มันเป็นสีเพิ่มพูน
ลงสะดวก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งวันนี้คือพูดง่ายๆคือเทปก่อนอะเราไปเที่ยวต่างจังหวัดมาเยอะแล้วใช่ส่วนเทปนี้เราเลยรู้สึกว่าเราไปเที่ยวในเมืองกันบ้างดีกว่า
ซึ่งธีมวันนี้ก็คือเป็นทริปถ่ายรูป
ที่ถ่ายรูปครับใช่ก็คือเหมือนกับเทปวันก่อนเนี่ยเราเป็น feel เหมือนไปเปิดโลกไงไปแต่ละจังหวัดไปดูว่าแบบที่ไหนน่าเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าเทปนี้เรามาเป็น feel แบบชิลๆเดินเดินแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะก่อนหน้านี้เรามีทั้งนั่งเครื่องบินนั่งรถตู้นั่งรถไฟ
นั่งเรือ
นั่งทุกอย่าง
ใช่ฮะ
งั้นวันนี้เรามาเดินเล่นกันดีกว่า
เล่นถ่ายรูปกันชิลๆ
แล้ววันนี้เราไปไหนกันครับ
เรากำลังจะข้ามไปท่าเรือสี่พระยานะครับซึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วเราก็จะไปตลาดน้อยกันนะครับ
ด้วยความที่เป็นทริปถ่ายรูปเราก็มีอุปกรณ์พิเศษอยู่ 2 อย่างนะครับขอเชิญเลยครับ
เดี๋ยวคืออะไรครับคืออะไรเนี่ยคืออะไรครับ
กล้องฟิล์ม
นี่คืออะไรเรียกอะไรเทปเหรอครับเทปที่ใส่เทปไม่ใช่ครับ
ไม่วันนี้
ก็คือ
กล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์ม อุ้ย
อย่าระวังระวังระวังถ้าเกิดคุณทำลูกลงไปผมลงไปผมจมไปกับมันนะครับผมเก็บไม่ได้นะผมไปแน่
ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นทริปถ่ายรูปนะครับเราก็จะมีกล้องฟิล์มอยู่2กล้องเราสองคนก็จะถ่ายกันไปถ่ายกันมาแล้วเดี๋ยวเอารูป
กันถ่าย
เอางี้ดูว่าจะรอดไหมดีกว่า
อยากได้กล้องไหน
ถ้าเป็นผมนะครับผมขอเลือกสีนี้แล้วกันเพราะมันสีเหมือนเสื้อผมเลย
match กัน match กันนี่สีเหมือนกระเป๋าผมเหมือนกัน
ใช่โอ้โห
โอเควันนี้เรามาธีม match กัน
ตี match กัน อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ
Go
ล่องเรือเดินสมุทรกันเลยดีกว่าทุกคน
น้องเรือเดินสมุทร
น่ารักอะ Let's go
จริง
ไม่เคยไปตลาดน้อยเลยอะ
เออเคยไป
หนึ่งสองสาม
ผัดกันถ่ายเลย
เรามารอลุ้นกันนะครับว่า
แต่กล้องกับอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้แบบแสงจัดๆเนาะมันถึงจะสวย
แต่ว่าสวยมาก
แต่สวยมากทุกคน
เป็นกล้องฟิล์มแบบใช้แล้วทิ้ง
ใช่เวลาแบบไปที่ญี่ปุ่นเราไปซื้อ
ทุกคนครับวันนี้เราเจอสิ่งสวยงาม
จริง
เอ้ย
น้อง
หลบหน้าหนีเชียร์
น่ากลัว
รูปปุ๊บหลบหน้าหนี
นี่จะขึ้นมาเหรอ
เอามามาอ้าว
แล้วหนูจะถ่ายน้องจริงๆเหรอ
เขินเขินเขิน
ถ่ายจริง อุ้ย
ขนลุก
อุ้ยจะหล่น ว้ายลูก
นี่ Spider Sense
กระโดดลงน้
เอ้ยนี่โอ้โห
มา มา
ข้ามไปกันเลย หล่อเท่มาก
เลิศ
River City อยู่ข้างๆอันนี้ก็จะไป
ใช่นี่ไง art นะแบบ
ใช่ เริ่มเดินกันเลย ถ้ามีมุมไม่ถ่ายรูปกันเยอะนะ เออ
หล่อมาก
บ้านเลขที่หนึ่ง
เฮ้ยบ้านหลังนี้ผมเคยมา
เหรอ
นานแล้วสักพักประมาณน่าปีสองปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะบ้านเลขที่หนึ่ง
มา
มาเพื่อนบอกตอนนั้นแบบว่าเหมือนมาทำสารคดีอะไรพวกเนี้ยกับเพื่อนแล้วเราก็มาที่นี่
แปลว่าถ้าทำสารคดีต้องเล่าประวัติได้ถูกไหม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วนะฮะแต่ความทรงจำก็ต้องรื้อฟื้นนิดนึงมาครับสคริปต์มา ก็คือบ้านเลขที่หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงตรอกกัปตันบูชครับซึ่งที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เนาะที่เราถ่ายรูปกัน
กัปตันบุช
ซึ่งบ้านหลังเนี้ยจะมีอายุประมาณ100 ปีได้แล้วล่ะสมัยตั้งแต่รัชกาลที่5
แต่ดูใหม่มากเลยนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนมันจะมีช่วงที่เขาปล่อยร้างไว้
renovate
พอช่วงปี 2555 ถึงปี 60 เนี่ยเขาก็เหมือนเริ่มมีการ renovate เริ่มมีการทำใหม่
ไม่น่าถึงใหม่มากเลยดูดีมากเลย
ถ้าเราสัมผัสได้มันจะมีเป็น feel เหมือนความแบบยุคนีโอคลาสสิกของยุโรปหน่อยๆอะไรเงี้ย
และอย่างหนึ่งที่รู้มาก็คือ ถ้าใครอยากจะจัดงานแต่งอยากจัดงานเลี้ยงอะไรที่มันเป็นสไตล์นีโอคลาสสิกเนี่ยก็สามารถติดต่อที่นี่มาจัดได้นะครับ
มันไปเลยจัดงานแต่งที่นี่
นีโอคลาสสิก
เดียว
สองสาม
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
แต่ว่าตลาดน้อยไม่ได้มีแค่นี้
ใช่
อ่ะ อันนี้เราเดินมาเป็นแค่น้ำจิ้มนิดหน่อยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปอีก
เรื่องที่นิดหน่อย ก็บอกเลยว่าโชคดีที่อากาศไม่ร้อนนะโชคดีที่มาหน้าหนาวยิ่งดีเลยครับ
อ่ะงั้นลงมาฝั่งนี้เราก็ต้องเดินไปฝั่งนี้ถูกไหม
เราจะได้โดน feel ของคนรู้สึกว่า
เอ็นดูอะ
เออ
ท่าเรือสีหยอ
โบสถ์กันละว่า
Walking Street โบสถ์กะละวาโรงเรียนเหรอโรงเรียนพี่จอร์ดตอนสมัยเด็กน้อย
เด็กๆใช่ไหมกุหลาบวิทยา
เย็นเลยมีที่เที่ยว
อยู่เพราะอยู่แถว
เออ
ครับผมซึ่งสร้างขึ้น
เอ๊ะ เหมือนเคยเอารถไปจอด
ตอนนี้โบสถ์จะปิดอยู่ครับเพราะเมื่อกี้
โรงเรียน
ถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่า
คุณจอร์จฮยอน
เขาจะเปิดเฉพาะช่วงเวลา5 โมง
เหมือนเขาจะเป็นโรงเรียนชายล้วนเหมือนกันมั้ง
ใช่ซึ่งเรายังไม่ถึงนี่ก็เนี่ยนี่ก็เที่ยงบ่ายโมงแล้ว
บ่าย 2จ้าบ่าย 2คุณเรียนเที่ยงเนี่ยปกตินาฬิกาผมไม่หนักขนาดผมไม่มีนาฬิกาผมรู้เลยว่าบ่าย 2
เออแล้วทำงานไป
เดินเยอะเกิน
เดินเยอะทำงานหนักไปไม่เป็นไรสักช็อตไหม
คือเรามาทั้งทีเนี่ย จะไม่ถ่ายรูปก็ยังไงอยู่ เออมา
เออ
แอคกันหน่อยค่ะ
อยากเห็นรูปเลยครับหล่อ
สวยอะ
เลย
ติดนิ้วเล็กๆน่ารัก
แบบ
แสดงลายเซ็นว่าใครเป็นคนถ่าย
ซอยแฟลตซับ
ซอยแฟลต
ซี
เราก็เดินทางไกลมาเรื่อยๆนะเป็น feel เหมือนแบบเดินเที่ยว
เฮ้ยแต่เคยเดินเข้ามาในตรอกซอกนี้ด้วย
แบบเนี้ยผมเคยมา
เอาเหรอ
ถ่ายรูปเล่น
<laughs> โดนถามอีกแล้ว
ถ่ายรูปเล่น
อ๋อ
ใช่คุณอยากจะสักช็อตไหมได้คุณลองยืนตรงนี้ดูลองคุณลองหันนี้ลองหันนี้
อุ้ยแกล้งอ่ะ
เอ้ย
แหมโห
ก็น่ากลัวอยู่นะ
อะไรอ่ะ
สนใจนะน่าจะเป็น feel แบบไม่รู้ดีว่าอะไร
ว่าเลยเหรอ
ไม่เลยอาจจะเป็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย
พูดจริงนะมันโดนแกล้งนะเอาถ่ายรูปดีๆ
ถ่ายรูปดีๆมาหนึ่งสองสามบอกเลยว่าเหรียญทองหล่อเท่
เหลท่อหล่อเท่
ตอนถ่ายคุณภูวินน่ารักมากแบบหล่อเท่กันมาก
ไปต่อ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 เดี๋ยวไม่ถึง
พี่จ๋า
พี่จ๋าพี่จ๋า
โอ้นี่ซอยนี้มีรูปเยอะมาก
เออ
feel สถาปัตยกรรมหน่อยๆแบบมีความ art ซึ่งจะบอกเลยว่าเห็นทางเดินเล็กๆแบบนี้ มีจุด landmark ให้ถ่ายรูปเยอะมากเลย
จริง
ถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากเลยนะ
ได้เคยไปซอยนี้ด้วย
รูปสวยมาก มีความแบบ
ให้ถ้าเพื่อนเข้าเมืองเพื่อนก็ไปเดินกันได้
มากๆเนี่ยยิ่งดูฝั่งเนี้ยดูเองดูใช่ ชุมชนชาวตลาดยินดีต้อนรับ นี่เหมือนเราจะเริ่มเดินเข้าสู่เขตตลาดแล้ว
ตลาดน้อยจ้า
ของกินของกิน
โง่น่ารักจัง
ถ่ายฟิล์มเนี่ยเวลาแดดเริ่มมาแล้วถือว่าเป็นแบบเป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่ารูปจะสวย
จริง
คาดหวังไหม
หนึ่งสอง
ดีแน่นอน
โอ้โห
ดูดิ
หล่อมาก
ดีมากจริง เออแล้วก็มีแบบฝรั่งอ่ะปั่นจักรยาน
ใช่ไหม
เออเหมือนเขาชอบเนอะทำอะไรแบบนี้แบบปั่นทัวร์
ใช่ activity โอ้ลง
ลงเกลือ ไหว้ศาลเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับนายปาล์ม
มาที่ทั้งทีอ่ะก็ต้องมาไหว้พระสักหน่อยขอพร
สายมูนี่
สายมูใช่ผมเป็นสายมูครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าเราจะขอพรอะไร
บอกได้ไหม
ขอเรื่องงานไงเรื่องงานขอให้งานปังๆ
อย่าง
อันนี้ปังเลย
แล้วขอให้ได้เจอรักแท้
ก็
คงจะขอเรื่องงานครับใช่หลักๆก็เป็นเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพที่สำคัญเลยคุณก็รู้นี่ว่าปีนี้ผมปวดหลังปวดคอปวดเอวปวดอะไรอย่างนี้ก็อยากจะขอเรื่องสุขภาพเพื่อจะได้ทำงานได้ดีๆอะไรอย่างนี้
โอเคเข้าใจ
แล้วคุณจะขออะไร
ผมเหรอ
น่ารักอ่ะ
ขออะไรดี ขอให้ คนที่อยู่กับเราอยู่ด้วยกันเป็นนานๆแล้วก็สุขภาพดีๆ
เขาอยู่กับหนูจนปัจจุบันเลยค่ะ อุ้ย
ลองหน่อย
เขาเป็น best partner สุดๆนะ
ขอพรให้ผมนะ
ครอบครัวครอบครัว
แต่บอล
ลื่นเลย ลื่น
มา
เอ็นดู
เรามาขอพร
เอ็นดูเขาจัง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไปขอพรกัน
แต่พี่ปอนก็คือครอบครัวไง
เลย เนาะ
น่ารักมากเลยเขา
น่ารักไง
เขาแบบ support กันดีมาก
จริง
ๆน่ารักมากๆสายมูสายมู
เฮ้ย ใช่
สายโมโม่
อันนี้เขาแบบว่าแบบ ปะว่าแต่ละจุดอะไรยังไง
ใช่ใช่โอ้มีเสียงเซียมซี
เซียมซี
แสดงว่าดีนะน้องยิ้มเก็บไปด้วย
ถ้าไม่ดีเขาให้คืนใช่ไหม
เออให้ไว้ที่เดิม
เอาไว้ที่เดิม
ร้านกาแฟใช่ปะ
ใช่
ใช่
Master Roaster ใช่ ใช่ทุกคนเป็นร้านกาแฟ
คือเมื่อกี้เดินข้างล่างมันจะ
แล้วมีแมวเหมียวเยอะมาก
มันจะมีบรรยากาศความขลังๆหน่อย
เฮ้ยแต่ข้างบนสวยเลย
แต่ข้างบนสวยเลยได้ข่าวมาว่าข้างบนเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟครับเราได้ยินมาว่าบรรยากาศดีด้วย
ใช่เราเมื่อกี้
Mother Roaster
ได้กินกาแฟ
ได้กินกาแฟจากข้างนอกเลย
ลองเข้าไปดู
ไป
ร้านเก๋
จริง
อืม
ถ้าไปวันหยุดคือคนเยอะแบบเยอะมากมากมาก
น่าจะเยอะอะวิวดี
เยอะแบบเยอะมากอะ ชอบกินกาแฟดิบคือชอบแน่นอน
เนี่ยมันเป็น feel เหมือนแบบ มีความแบบโบราณโบราณเนาะ อันนี้เขาคือ
ดื่มด่ำ
ไม่ตอบเลย
เดี๋ยวแบบจิบชิมอยู่
อยากกินละ
น่ากินอันนี้ดูเป็นกับกาแฟแบบเลมอนน้ำผึ้งมะนาวอะไรเงี้ย
แบบ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวอุ้ย
ลาเต้
เขามีชื่อเรียกอยู่นะ
Flat white
อะไรประมาณแนวเนี้ย
ใช่
ดูจากทรง
จะเป็นแบบกาแฟช็อตหนึ่งกับนม
กาแฟแหละเดี๋ยว แต่ปกติแล้วนะครับผมอะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟ
แต่แบบเนี้ยอร่อยมากเลยนะมัน
แบบที่ปอนกินนะ
เป็น เอ๊ะแบบที่ภูวินที่เป็นนมอย่างนั้นนะพี่เต้ยก็อร่อย คือมันจะไม่ขมอ่ะ แล้วมันกินง่าย มันจะมันๆอร่อย
ชิมดูชิมดูชิมดู
มันไม่ค่อยกาแฟ
อืม
มันมีความ
นม
มีความนมมีความแบบวานิลา
มันจะนัวนัว
ไอไม่รู้ไอเพราะอะไร I love you
โอ้ย
ปอนของร้อง
นี่ติดนิ้วอีกแล้วทิ้งลาย
ไม่หล่ออะ
เออจริง แล้วภาพข้างหลังสวยนะ แบบสีสัน
ตอนนี้นะครับทุกคนหลังจากที่เราได้ดื่มกาแฟได้คาเฟอีนที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แบบ
เราก็กำลัง
โดบเรียบร้อย
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนครับคุณภูวิน
บ้านโซเฮงไทยครับผม
โชเฮงไทย
ซึ่งบ้านเนี้ยเขาบอกว่าตั้งมา 230 ปีแล้ว
ปีละอ่ะ
อายุเท่าดนเลย
ทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่กัน8รุ่นแล้ว
เป็น8รุ่นแล้วใช่ไหม
8รุ่น
โอ้โหนี่เยอะนะ
เยอะดิ
มันเป็นแบบบ้านสมัยก่อน
ใช่
แบบชุมชนสมัยก่อนโซเฮงไทย
นี่เขามีสระน้
มีความเก่งจีนหน่อยๆนะ
ใช่เพราะมันคือบ้านกิ่งจีนเนี่ยแหละซึ่งมีอายุ 230 ปี
ก็เปรียบเทียบ feel แบบเข้ายุคกรุงรัตนโกสินทร์พอดีเลย
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
เก่าแก่มากเลยนะ
ว่านี่ก็คือสระน้ำที่คุณบอกใช่ไหม
ใช่นี่คือสระดำน้ำซึ่งเขาบอกว่าสอนดำน้ำแบบขั้น advance
ำว้าว แสดงว่าต้องเป็นบ่อที่ลึกมากเลยนะ ต้องแบบ 5 เมตรต้องมี ว้าว
ว้าวเหมือนต่างประเทศเลยเนาะ
เออเหมือนจะแบบ feel จีนนะเตยเคยไปแต่ตอนนั้นคนเยอะมาก เลยได้อยู่แต่ข้างนอก <laughs> แบบไม่ไหวอ่ะ
น้องๆอาจจะไปกันวันธรรมดา
ใช่
ที่
แล้วก็ตรงนี้ก็คือแลนด์มาร์คจริง
นี้ก็คือ
รถเก่าเนี่ย
มันเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ คือจะบอกเลยว่าถ้าใครมาตลาดน้อยทั้งทีเนี่ยไม่ได้มาที่นี่ก็คือเหมือนเดินมาไม่สุด
ใช่เพราะว่านี่คือรถเฟียตเก่า
ครับ
ที่
ในตำนาน
มันถูกทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ popular มากๆเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนจะมาต่อคิวกันถ่ายรูปเลย
ไอ้
สักรูปไหม
ถ่ายรูปมาถ่ายเราสองคนเหรอ
โอ้ย
น่ารักอ่ะโอ้ย
จุดแลนด์มาร์คว่าเราถือว่าภารกิจสำเร็จนะ เดินทางไกลเหมือนกันนะนี่ไม่ใช่ลุงเหนือ
แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เราเที่ยวมาทั้งวันแล้ว เราต้องปิดด้วยของกิน
อืม
ได้
ผมมีที่ในใจที่ใครมากรุงเทพต้องมาหมด
ได้งั้นคุณนำไปเลย
ไป
บายบายครับ
ที่ไหนคะเยาวราชทุกคนต้องมาจริงเนาะแบบเป็นที่ที่แบบเข้าเมืองแล้วต้องแบบสักหน่อย
ของกินเยอะมาก ซึ่งพวกเราก็จะต้องไปหาอะไรกินกันสักหน่อยครับเพราะว่า
มีในใจยังไม่อยากกินอะไร
มาก จริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีนะแต่รู้แค่ว่าของกินเยอะแล้วก็หิวแล้วด้วย
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนไหมไปหาของกินกันดีกว่า
ครับไป
Go
Red Pig กาแฟโบราณนะ
Red
feel แบบกาแฟโบราณ
เออน้ำปั่น
เจอแฟนคลับเป็นเด็กน้อย
กับการพาไปเดินตลาดน้อยกับเยาวราชในวันนี้
ใช่ก็ถือว่าเป็นเปลี่ยน feel เปลี่ยนบรรยากาศนะเพราะว่าEP ก่อนหน้านี้คือเราไปต่างจังหวัดหมดเลยไม่ว่าจะไปเหนือสุดใต้สุดใกล้สุดแต่ว่าเราอยู่กรุงเทพตัวเมืองแต่เราพาทุกคนไปที่แบบดื่มด่ำกับบรรยากาศนะ
ถ่ายรูปเล่นซึ่งใครอยากจะมาถ่ายรูปเล่นแบบเราบอกได้เลยว่าสบายมากๆขับรถมานั่งเรือมายังไงก็ได้ใช้เวลาแค่ครึ่งวันนิดเดียวเองแล้วมาตกที่เยาวราชหาของกินอร่อยอร่อยนะ
มากครับผมก็ ใช่แต่สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับผมก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าหิวแล้วผมยังไงก็ขอฝากรายการ Little Big World with Pond Phuwin นะครับผมทุกศุกร์วันศุกร์นะครับ
ทางช่อง YouTube Channel ของ GMMTV และคราวหน้าอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนหิวละ
หิวแล้วครับ
จะลุยไปร้านอะไร
ของเขานะของเขานะ
ของเขา
งั้นเดี๋ยวเดินดูก่อนมา
ต้องกินก๋วยจั๊บ
หมึกย่าง
หมูกรอบ
เฮ้ยจบไปแล้วค่ะ
เย้
วันนี้ไปเที่ยวใกล้ๆ
ใช่ที่เราสามารถตามไปได้เลยตามรอยได้เลย
เอาตรงไม่เคยไป
เออเออเออพี่เต้ยกับพี่เต้ยยังไม่เคยไปแต่เคยไปเดินแหละ
หรืออาจจะเคยผ่านแต่ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเรียกว่าตลาดน้อย
เป็นแบบ
แต่เยาวราชเยาวราชอะเคยไป
เออ
แต่ว่าตลาดน้อยกับอะไรที่เดินอะไรเงี้ยไม่เคยไป
เป็นแบบซอกซอยเป็นแบบชุมชนที่คนจะไปฮิตเดินถ่ายรูปกัน
ใช่แต่ว่าแบบแต่รู้ว่ามันแบบเป็นฮิตมากแล้วก็แบบมันมีแบบศิลปะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายรูปต่างๆมันจะแบบมีแบบที่เก๋ๆในการถ่ายรูปแล้วก็ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย
จริง แล้วก็มีร้านกาแฟชื่อดังก็คือ Master Roaster นั่นแหละเนาะร้านคนแน่นมากจริงๆทุกคน
อืม
ก็น่ารักเป็นอีกวายหนึ่งที่เด็กๆไปผลัดกันถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มแล้วได้รูปออกมาดีมากเลย
จริง
จริง
เนี่ยตอนนั้นนะเคยซื้อกล้องแบบนี้มาเล่น ตอนแบบไปญี่ปุ่นแล้วมันจะมีขายใช่ไหมแต่ก็คือความรู้เรื่องกล้องเป็นศูนย์มากถ่ายในที่มืด
ก็มืดเลย
ก็มืด
ล้างแล้วมืดเลย
ล้างแล้วมืด
เสียหมดเลยเหรอ หรือว่าก็พอได้อยู่บ้าง
ก็พอได้อยู่บ้างบางรูปที่แบบว่าในที่โล่งแจ้ง
อ่า
ส่วนใหญ่มืด เพราะว่าไม่รู้ไงเห็นอุ้ยไปถึงอุ้ย
ถ่ายดีกว่า
กล้อง ซื้อว่าละตึงตึงตึง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
คือเหมือนที่ญี่ปุ่นมันจะถูกมากทุกคนมีอยู่ช่วงนึงแต่ตอนนี้แอบแพงเอามั้งเพอด้วยฟิล์มมันแพงเนาะ
ใช่ แล้วก็แต่ว่าที่ไทยเหมือนก็มีมาขายนะแบบตามร้านญี่ปุ่นอะไร
แต่แอบแพงแต่แอบแพงราคาแรงอยู่
แต่ก็ ที่นู่นแต่ว่าที่นู่นน่าจะถูกกว่า
อืม
แต่อันนี้เรารู้สึกว่าการไปเที่ยวจริง ๆ แล้วอ่ะในดูอย่างเงี้ยมันทำให้เราอยากไปเที่ยวในกรุงเทพบ้างเพราะรู้สึกว่าในกรุงเทพมันมีที่อะไรแบบเนี้ยเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
ที่เราไม่ค่อยรู้เอาตรงทุกคนในเขต บ้านเราบางทีมันจะมีชุมชนแบบเนี้ยที่มันมีแบบที่ถ่ายรูปหรือว่ามีร้านเก่าแก่ที่อร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ยังไม่รู้
แล้วเรายังไม่รู้หลายร้านมาก
เนาะรอการเปิดโลก
ใช่
การดูอะไรแบบเนี้ยแหละเนาะจะทำให้เราแบบเฮ้ยน่าไปอ่ะ
ใช่ จริงแล้วแบบและอย่างแบบพอไปเที่ยวในเมืองเนี้ยมันจะเป็นที่ที่มันมีประวัติศาสตร์มันมีเรื่องราวอะไรเงี้ยคือพอเราไปเดินดูแล้วเรามันจะ refer ถึงแบบที่เราเคยเรียนมาโหยมันคือตรงนี้เหรออะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่ามันจะอินไปกับสถานที่อะไรเงี้ย
จริงทุกคน
เนาะ
เนาะ
ดี
จริงก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนจะสามารถไปตามได้เลยแบบโดยง่ายมากๆเนาะถ้าเกิดสมมติว่าใครมาดู EP นี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะไปไหนดีอาทิตย์นี้ก็สามารถไปตามรอยน้องๆได้เลยง่ายมาก
ถูกต้องเสาร์อาทิตย์นี้ไปได้เลย
จริงค่ะทุกคน
ครับผมแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าใน EP หน้าน้องๆจะพาไปไหน
พาไปเที่ยวไหนต่อ
นะครับผม
ค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย